เข้าแถวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ปรับแถวอีกนิดนึงนะครับ
จึงประ
ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด
และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปในการราชพิธีสำคัญต่างๆนโยบาย มาสนองพระเดชพระคุณในด้านต่างๆ นักภากาชาดไทย สนองพระเดชพระคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และน้ำพระราชฤทัย ที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และแผ่ขยายไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน เป็นที่ประจักษ์ชัด ของประชาชนคนไทยตลอดจนนานาประเทศทั่ว ในการพิทักษ์รักษา ปกป้อง มิให้รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงอยู่ที่
ทุกท่านชูธงขึ้นในสุดแขนครับ รักกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ รักกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ ชาว รักกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ ชาวเพชรบุรี ชาวเพชรบุรี รักอยากจะบอกจากใจว่า เจ้าฟ้าหญิงโสภินสิรินธร เกียรติขจรภาพพจน์งามสดใส จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะถวายแจกันดอกไม้ แล้วก็ลงมากล่าว
หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในอันเป็นอเนกประการ ทั้งโดยเสด็จพระบาทตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
อาจจะไกลไม่เห็น ใครไทย ไม่หยุดยั้งเธอสร้างหนทาง ให้คน